ตามโปรนี้มาจาก TikTok ค่ะทุกคนกับโปรถ่ายน้ำมันเครื่อง 999 บาทนะคะ จากราคาเต็ม 3,500 บาททุกคนคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ไม่มีการบวกเพิ่มด้วยนะคะ เอาละค่ะ พี่พนักงานรับรถก็จะมาเช็ครถพร้อมกับพวกเราก่อนนะคะ พร้อมกับอธิบายว่าโปรนี้เนี่ยจะเป็นโปรฟื้นฟูสภาพรถ 9 รายการที่แถมให้อีกนะคะ แล้ว 999 บาทได้อะไรบ้างนะทุกคน มีน้ำมันเครื่องเริ่มต้น 4 ลิตรนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถยนต์ค่ะทุกคน อาจระหว่างรอนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหิวนะคะ ของกินเพียบค่ะ และแล้วนะคะ ช่างก็ตรวจเช็คสภาพรถของเรา ตรวจเช็คเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะทุกคนที่นี่อุปกรณ์ทันสมัยมากนะคะ ก็จะดูให้ทุกอย่างเลยค่ะ ว่ารถเราติดขัดอะไรบ้างพร้อมกับให้คำแนะนำเติมลมไนโตรเจนให้ด้วยนะ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการล้างรถค่ะ เป็นการล้างรถแบบ Premium นะคะ ดังนั้นจะบอกว่าจะมาล้างรถเหมือนกันไม่ได้นะทุกคน มีการทำความสะอาดห้องเครื่องนะคะ สตรีมช่องแอร์พ่นฆ่าเชื้อห้องโดยสารพ่นเคลือบสารป้องกันหนูและแมลงห้องเครื่องด้วยนะคะ เคลือบกระจกป้องกันน้ำเกาะ มีการเติมน้ำยาทำความสะอาดด้วยนะคะทุกคน ควันออกขนาดนี้ไม่ต้องตกใจนะคะฆ่าเชื้อค่ะทุกคน รถเราจะได้สะอาดสะอาดนะคะ สรุปว่าโปรถ่ายน้ำมันเครื่อง 999 บาท มีอยู่จริงไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โปรนี้มีถึงสิ้นปีค่ะทุกคน มีสาขาบางนาและนวมินทร์155 นะคะ